สวัสดีครับ พบกับสาระความรู้เรื่องสมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่ วันนี้นะครับเป็นตอนที่เก้าแล้ว เราจะมาคุยกันเรื่องของกระชายนะครับ กระชายภาษาอังกฤษเขาเรียกตามรูปลักษณะของมันเลย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า finger root นะครับ ก็คือเป็นพืชที่เป็นหัวนะครับ มีถิ่นกำเนิดก็แถบบ้านเรานี่แหละ ตัวนี้จนบางครั้งเขาก็เรียกขิงจีนนะครับ บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นโสมไทยนะครับ กระชายเนี่ยคุณประโยชน์มากมายนะครับ เราปกติเราก็จะเห็นเอามาใช้กันในการทำกับข้าวเพื่อลดกลิ่นคาวนะครับ ทำ ทำ เอ่อ อะไรนะ ขนมจีนน้ำยามั่ง ทำแกง ทำอะไรพวกนี้นะครับ แต่ประโยชน์ของกระชายเนี่ย มีมากมายมหาศาลเลย นะครับ อย่างเช่นรากของกระชายเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติช่วยแก้ร้อนในบำรุงธาตุนะครับ ช่วยเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้แก่ร่างกายนะครับ เหง้าของมันก็ใช้รักษาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ท้องร่วง แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะด้วย ส่วนคนที่เอามาเอากระชายมาทำเป็นน้ำกระชายก็จะมีสรรพคุณในการช่วยขับลมนะครับ แล้วก็ปรับฮอร์โมนในร่างกายรักษาธาตุในร่างกายให้สมดุลนะครับ แล้วก็เอามาบรรเทาอาการไซนัสก็ได้ จมูกไม่ได้กลิ่นช่วยย่อยแก้ท้องอืด ลดการบีบตัวและอักเสบของลำไส้ ลดการวิงเวียนศีรษะโอ้มากมายครับกระชายตัวนี้ แต่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ เอากระชาย เนี่ยเอาไปทำตำรับยาอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้อันดับแรกเลยคือกระชายเนี่ยมันบำรุงร่างกายได้อยู่แล้ว ง่ายๆครับ เอา เอาหัวเหง้ากระชายขาวเนี่ยน้ำหนักประมาณ สามสิบ กรัมนะครับ ทุบพอแตกต้มกับน้ำหนึ่งลิตรให้เดือดนะครับ ก็กรองเอาแต่น้ำ อันนี้ทานหลังอาหารเช้าเย็นครั้งละ หกสิบ ซีซี เติมน้ำผึ้งเล็กเล็กน้อย อันนี้ก็จะช่วยบำรุงร่างกายทานได้เรื่อยๆนะครับ ต่อมาอีกตำรับหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหา ปวดกระดูกปวดข้อหรือมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะครับ ซึ่งเป็นกันเยอะเลยสำหรับผู้สูงวัยนะครับ อันนี้ใช้ ใช้กระชายนี่แหละครับ กระชายสด ขนาดน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม นะครับ ห้าสิบ กรัม อันนี้ก็ทุบพอแหลกแล้วก็ต้มกับน้ำลิตรครึ่งนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนเหลือน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ เอามาผสมน้ำผึ้งเล็กน้อยประมาณปลายช้อนชานะครับ ทานหลังอาหารเช้าเย็นนะครับ ครั้งละ หกสิบ ซีซี นะครับ อันนี้ให้ทานติดต่อกัน หกสิบ วัน เพื่อจะช่วยอาการปวดกระดูกนะครับ ปวดข้อนะครับ กระดูกพรุนได้ดีขึ้น นะครับ ต่อมา แถมอีกตำรับหนึ่งเกี่ยวกับกระชายนี่แหละฮะสำหรับคนที่มีปัญหาหลงหลงลืมลืมนะครับอันนี้ให้ใช้กระชายกับเตยหอมนะครับเอากระชายห้าสิบกรัมแล้วก็ใบเตยหอมห้าสิบกรัมนะครับสับเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยต้มกับน้ำสองลิตรให้เดือด กรองเอาแต่น้ำนะครับอันนี้ก็ทานครั้งละ หกสิบซีซี ก่อนอาหารเช้านะครับแล้วก็ เย็นนะครับวันละสองครั้งหรือวันละครั้งก็ได้ก่อนนอนก็ได้เอาที่สบายใจ นะครับอันนี้ก็ เวลาหมดแล้วก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งของ การนำสมุนไพรกระชายมาใช้นะครับพบกับสาระความรู้ เรื่องสมุนไพรไทยกับเพจหมอทองใหญ่ได้อีกครั้ง ตอนต่อไปนะครับเป็นตอนที่สิบ ครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ชาสุขภาพสำหรับผู้มีปัญหาความดันโรคไตหอบหืดสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า